ครับผมก็สวัสดีครับผมเนทเจ็ดหลาวันนี้จะมาดู Vengeful carry อันนี้เป็น replay จากพี่ทางบ้านนะครับผมไปขอมา <laughs> ก็อยาก <laughs> มันเล่นได้เหรอ Vengeful carry อันนี้เฮ้ย มีหนักกว่านั้นเนี่ย Shadow Fiend offlane คือ ดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามแล้วคือฝั่งนี้มันไม่น่าเล่นอ่ะก็เลยจะมาดู replay ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมี sniper mid ด้วยนะ แต่ว่าพี่เขา request ประมาณว่า เกมนี้มัน4-5มันมีคนหลุดไป1คน คือถ้า ผมเดานะพี่เขาน่าจะ คนนี้แหละเล่นโอวิไนท์ ไปดูชื่อมาน่าจะเป็นคนไทยคนเดียวในกลุ่มนี้
30 seconds to battle.
นี่เป็น full carry ครับผม ไม่เคยเจอมาก่อน ฝั่งอื่นก็รับปกตินะ แต่ว่าจะเป็น3ฟาร์ม Shadow Fiend offlane เอ้เจอ PA โอ้โห
ซับสี่แทง
กับสีแดงเอาที่อะไรมาแพ้วะฝั่งนู้นอะ PA กะโหลกกะลาแน่ๆ ก็เล่นเฟสน่าจะไม่มีอะไรหรอกหมาหยอกกันเฮ้ยเราเล่น <laughs>
Mid lane sniper
เฮ้ยไปเล่น sniper ไว้
<laughs> นี่มันสายป้อมปราการนี่หว่า
คือ sniper ของแบบ
For the temple.
ไม่ต้องเอาเฮียอะไรเลยครับ PA ยังพอมี stick แต่เฮียนี่ไม่เอาอะไรเลยมันก็ปักบอร์ดฟ้าถือ stick ดิ
ซับกูไปไหน
<laughs> ถึงคลิปแป๊บพี่ใจเย็น
<laughs>
<laughs> โอ้ replay จากพี่โอมิไนท์นะพี่แต่พี่โอมิไนท์เนี่ยออกขวานเองเลยว่ะ โอ้
ไอ้ซับห้าออกควานว่ะ
สภาออกขวานครับพี่โอครับ
ซับห้าเขาก็ต้องมี damage กันบ้าง
<laughs> ดาบมาปุ๊บไอ้เหี้ยเอ้ย Vengeful carry กูออก damage เองดีกว่า
ซับซับ
เดี๋ยวขอดูมุมกล้องหน่อยซิ Vengeful เอา ตายแล้วน่ะ
โอ้ไม่เด่น skill หนึ่ง
อ้าว
โอ้
เปิดบาทครับผม
First blood,
ทิปทิป
and it's already icing over.
ทิป ทิปทิปทิปมัน
อันนี้คืออะไรชนะเหรอ
เดี๋ยว เจ้าของ replay
ที่เขา ส่งมาเนี่ย
ชนะดิ แพ้จะส่งมาทำไมวะ
<chuckles>
เจอกับ เบนฟู ยังไม่มีรองเท้าเลย
Radiant structures are fortified.
7 นาทีเงิน 2,200 ไอ้สัตว์
Dire's top tower is under attack.
ก็ช่วยอยู่จะให้ช่วย ยังไง
Dire's middle tower is under attack.
เฮ้ย เดี๋ยว
But it hides.
โอ้มิดเรียนทำอะไรวะน่ะ
Dire's top tower is under attack.
มึงซื้อ Mango มา เลยเหรอ
โอ้ไปตายเองไอ้สัตว์
นะฮะเดี๋ยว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 
โอ้ยังหลอน โอ้โห
Dire's middle tower is under attack.
The truth is all.
โอ้โห
ว้าว
กูเห็นมึงซื้อ Mango มานึกว่าจะมีภาพไอ้สัตว์
นี่ตัวตึงแล้ว เลนบนก็ ยังไงก็โดน Shadow Field แหละ PA ไม่ เป็น
The hidden ones have blessed me.
หืม อ้าว ล่างโดนอีกแล้ว ว่ะจะไปฆ่าเขา
The hidden ones have blessed me.
แล้วโดนเขาสวนโอ้โห
โอ้ภาพแบบนี้ภาพ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ทำไมกลางไม่มาแก๊งวะ
อ๋อกูยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
ตายนิดตายหน่อย ทำไมกลางไม่แก๊งไอ้เหี้ยมึงเล่น sniper มัน
Dire's bottom tower is under attack.
stop farm ดิ
<chuckles>
มา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Illusion.
นี่ solo queue solo queue
เอาหิวหิว หิว
<laughs> เอา ภาพจำมันมาแล้ว แทง
Denied.
แทง
อย่างน้อยก็
มึงแทงดิ
ทำให้เกิดการเรียนรู้
พีเอมึงแทงดิแทงอีก
<chuckles>
เอาข้างล่างอีกแล้วฮาฟเดิม เฮ้ยไปทำไมวะน่ะ <laughs> หืม อ้าว โอ้ การวัด
นะ <chuckles>
<laughs> มึงก็ซื้อเซนที่มาปักตรงกลางสิ เข้ม
Dire's middle tower is under attack.
carry เข้ม
เอ้ย เปลี่ยน support แล้วดูดีขึ้น <laughs> อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว <laughs>
เ อา
Dire's middle tower is under attack.
โอ้โห รออะไรล่ะทิป
Radiant's bottom tower is under attack.
ทิปไหม ทิปไม่ทิปไม่ทิปครับผม
Attack.
ก็แบบเลนกลางก็ชิวๆอะครับ
เอาโดนโดน
นี่ Sniper รวย Shadowfield รวย
carry จน
กับ carry กับ carry ที่เงินน้อยกว่า Maiden ฝั่งนู้น
<laughs>
นี่โอ้โห Maelstrom ด้วยครับผม อ๋อ
ภาพเหมือนเดิม
โอ้โห ไม่หลับไม่จำ
เฮ้ย
sentry ไม่มี Sniper ดิบเบต
Regeneration.
อุ้ยใน regen ว่ะ เสก rune ได้เฮีย ฆ่ามันดีเลนบนน่ะ
Radiant's bottom tower is under attack.
รีมานาให้ carry มันหน่อย อันนี้ carry ตัวจริง อันนี้ offlane
โอ้โหเรียกว่า support เถอะ
อันนี้ sup มี damage
Radiant's middle tower is under attack.
นะครับเข้าป่ายาว ขโมยบาทไม่เช็คเลย ไม่มี อุ้ยเสา
Radiant's bottom tower is under attack.
เฮ้ย โดนก๊อปเสาไม่โดน นี่ไง นี่ไง ต้องให้ลูกพี่กูเอาจริงนี่โธ่
This'll come in handy.
มาว่ะซับห้าเราพังงานแล้วว่ะ
ไอ้พวกอ่อนต้องให้กูได้ออกโรง
Dire's top tower is under attack.
เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย ภาพรอบแล้วมีอันติ โอ้โห
เอาแล้ว
ถ้ามึงเอาสักแต้มหนึ่งมาอัพอันติได้สอง โดนไหล TA ว่าอย่างไร TA ไอ
เฮ้ยไม่เป็นไรส
You came too close to the secret.
เปซ ครับตอนนี้กำลังสเปซเพื่อ carry
<laughs>
<laughs>
2-15
สกอร์ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับไม่ห่างกันมาก ก็แค่หลักหนึ่งหลักกับสองหลักเอง
2-15 บวกแค่ บวก carry ไป5ตัว
<laughs>
นี่ ป้อมบนก็ไม่แตก ป้อมล่างแพ้ ป้อมกลางจะโดน
Haste!
เอาแล้วไมเดน
อุ้ย ที เมล เอาเมลไม่เข้า เอา
ว่า
นี่ มึงเห็น carry กูทำไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวกูย้อนให้ดู นี่มึงดูไว้วิธีของ carry อ่ะ
แล้วทำไม sniper กูไม่ตายวะ
เทตีปุ๊บ ยังไง
Anything from you.
ทำไม
มึงมีประโยชน์แล้วไอ้ carry
Radiant's bottom tower is under attack.
Shadowfield Dragon Lance timing ต่อไป Silver Edge
Dire's middle tower is under attack. Radiant's bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified.
ไม่เอะจงเอะใจ ใครจะไปรู้ว่ามันมาบอดไว้ นันได้บอก timing นี่ก็ซื้อบอกกันวะ เอา
เอ้าเอ้า
Dire's middle tower is under attack.
เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โห carry กู ทิปแน่ๆทิปไหมทิปไหม
โซโล่คิว
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ชาย ทิปมันทิปมัน โอ้โหแต่ยืนพิมพ์มาแหละ ไปทำควยอะไรตรงนั้นวะ
นูบแครี่ <laughs>
มึงเลิกไปทำควยอะไรเป็นฝู
Radiant structures are fortified.
มันก็ดูแข่งอีก
เล่นเองมันกว่า เจอกับตัวเองดีกว่า
Radiant's middle tower is under attack.
ไปแล้ว sniper ไม่ขายของทิ้งล่ะ เลยจะเล่น นี่มาแล้วนี่
เฮ้ยเมลตอมมาแล้วว่า 20 นาที
มาแล้ว เมลตอมมาแล้ว
ถือว่าอยู่ใน พื้นฐาน
Radiant's middle tower has fallen.
<laughs> มาตรฐานดีว่ะ
4-9 เฮ้ย
<laughs>
4-19ลบ carry เท่าไหร่ลบ carry 6
มาตรฐานเขาก็ออกกันก็ประมาณนี้ แหละ 20 นาทีเมลสตอม
Radiant's top tower is under attack.
<laughs>
Shadowfield พยายามจะแบก พยายามจะแบกเพื่อน เอา damage มาไหม อุ้ย
เอ้ยมาแล้วแคลรี่กู
อุ้ย carry กู
To the temple's defense.
carry กูช่วยไหม
ไม่สนไม่สน
โอ้โหไม่สบายเพื่อนออกอีก
Your face is always denied.
โอเค เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
Radiant's top tower
เฮ้ย
เซน carry อ่ะ
is under attack.
นี่ โอ
เฮ้ย
เฮ้ย้
เป็นไง
ฟุกว่ะ
ถ้าไม่มีสภาพกูพวกมึงจะได้คิวไหม
<laughs>
พิมพ์สวน เนี่ยยืนพิมพ์แล้วยืนพิมพ์แล้ว
ไอยเปลี่ยนคนเล่นละไม่ใช่ละ
Radiant's top tower has fallen.
กูว่า sniper ละแม่งเปลี่ยนคอมมาไง
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> แม่งออกมาเล่นเวนฟูไง <laughs>
แต่ถ้าไอ้พวกมึงที่ดูอยู่ทางบ้านบอกว่าเฮ้ยมึงเก่งขนาดไหนวะ มาทำแบบ replay เขาดิมึงเก่งเหรอมึงเก่งไปแข่งดิ
ไม่เก่งหรอก
เรื่องของกูไอ้สัตว์ยุ่งอะไรด้วยวะ
ด่า ด่ากูได้แต่อย่ามาสอนกู
<laughs> ตีชาร์จไหมไอ้
Radiant's top tower is under attack.
หนุ่ม ตีชาร์จใครได้ชาร์จพี่เอ รูบิกจะชาร์จ
ไม่มีคนวับ
เฮ้ย เอาแล้วว่ะ
พี่กูมาแล้ว
ชาโดฟิล โอ้โหรูบิกหาย เฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครตีเสาเฮ้ย นี่ไง เป็นไง โอ
ช้นะยอดสัตว์
ย
เนี่ย
ชนะเพราะเวนฟูเวนฟูอย่างแบก
โอ้โหไป ถ้าเวนฟูไม่วาร์ปมา ไอ้ขู่เขาเนี่ยสู้ไม่ได้นะเนี่ย
สำเนียดไว้ นะอันใดมึงสำเนียดไว้
ล่อสกิล เขาเรียกล่อสกิล
เอากลับมาทำไมวะน่ะ
<laughs>
เลือดหาย
ตายแล้วน่ะโอ้ยไอ้เหี้ย skill สองมันยังเร็วไม่พอใช่ไหม
ว่าแล้วว่าแล้วทำไมแพ้
โอ้ความเร็วมันช้าเกินไปว่ะ
โอ้โห
GM มึงช่วยปรับให้ด้วยนะ
player PA แบบกูก็ต้องเรียนรู้แล้วงานนี้
<laughs>
ออก Moon Shard เว้ย จับกล้องเลย
กลัวไม่ขี้ไง
จับกล้องเลยงานนี้
อ๋ออาศัยแบบตีบ่อยไง
ตีบ่อยก็มี
Dire's top tower is under attack.
โอกาสขี้ มากขึ้น
ไม่อะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ key item ชิ้นต่อไปมันจะออก Nullify ใครออกเขียววะ ใครออกเขียววะ
นี่ไงปอด ตามไง
Radiant's bottom tower is under attack.
โอ้ประโยชน์เยอะ
มาแก้บัฟอันนั้นหรือเปล่าวินัยหรือเปล่าแก้ได้
อุ้ย pick off ตรงกลาง นี่
ลีลาช็อต
นี่ไง นี่ไง ไม่มีเว้นปู
เออ
ไปคนเดียวเลย
ไม่มีเว้นฟูแพ้ไฟเลย
อยู่คนเดียว ไม่ไปตามเลียแข้งเลียขาไง
นี่ไง ตัวคอนเทนต์มันอยู่ตรงนี้ เอาโรชานแล้วเว้ย30 นาทีครับ ถ้าเกิดมันเอาตั้งแต่20 นาทีก็โรชานจะมันจะได้2โรชานใช่ไหม มันก็มี ความได้เปรียบเยอะกว่านี้
Double damage.
แต่พวกมึงแอคอาร์ตมาเอาตอนนาที30จะเหลือเกมอยู่
Radiant are
ความ
แล้ว
scanning.
ดูความเร็วการตีด้วยพวกเอ๋อเนี่ย
เออ อีดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม่งตีไป5 ทีแล้วเมื่อกี้ทีเดียวเอง
เนี่ย
เอา เฮ้ย
ไม่เปิดเบอร์ตีโลชานจริงเหรอ
เฮ้ยจังหวะรอ
7K ไม่รู้
โอ้แบบไม่มีเพื่อนเลย
โอ้
Roshan has fallen to the Dire.
เอาโรชาน แล้วกลางวันเฮ้ยโรชานอยู่ตรงนี้ว่ะกลางวัน
หิวคีบหิวคีบ
กูว่ามีคนตาย
โอ้ไม่ตามเว้ยเฮ้ย พีขึ้นมาข้างบนเพื่อจะมาเอาเหรอ
มาดันคีบ
<laughs> เฮ้ย พอหนุ่มเซนดี เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ตามเนี่ยมาแล้ว
<laughs> โถ
ไม่ตามไม่ตาม
เขาแกล้งอะไรงั้นแหละเขารู้อยู่ว่าเราดู
Radiant's top tower is under attack.
นะพีและป้อมบนและป้อมล่างเหลือแต่แหลก 3มันแพ้ได้ไงวะ
Radiant's top tower has fallen.
ทีก็อยู่ตัวเดียวตีป้อมชิวๆ PA ไม่มี BKB ด้วย
ทำไมมึงไม่ออก BKB กูดูไม่เหลือขึ้น มึงได้แชมป์มึงมิเหลือขึ้นไหมล่ะ เอา
มาเทสลอดตีนด้วยค่ะ
<laughs>
Radiant structures are fortified.
อุ้ย ปากเสาเถอะทีมนั้นมันไม่ตี
อ้าว
เฮ้ยเอือนได้อีกสองตัว
อ่ะ ปล่อยมันดูดไป
เอือนได้สองตัว
เอา ยิมสันปักเสากอบเสาได้
เอา
เสาสองเสาแต่ไม่มีใครตีอันนี้ไม่มีใครตี อ้าวโดนฟรีดิ BKB มันอยู่ไหนพวก อ้าวโดนสวาปได้ไงแครี่กูเอาแล้วเนี่ย โอ้อันนี้ปะ
บาเรียก็มีออกทำไม BKB
เฮ้ย อันติแล้วทำไมวะ นี่
ผมไม่มีใครตีเสาแล้ว PA จะเล่นยังไง
ไอ้เหี้ยเสาสองเสาแม่งอยู่จนจบ
Radiant's middle tower is under attack.
บาเรียละลาย
โถถ้าไม่มีสวาปค่า TA นะไม่ชนะไฟหรอก แต่พวกมึงสำเนียดบ้าง อันติมึงแค่ไร้ประโยชน์แค่นั้นแหละ ชาโดฟิน
ปิดวอลมาได้อันตีทุกไฟเลย
<laughs> มันมีบอลไปขาผู้เดียวยังได้เลยเดี๋ยวนี้ โคตรแข็งอ่ะ และโคตรโคตรแห้งอ่ะ
วอร์ดสักไฟเลยวอร์ดฟ้า
ไปครับ
Dire's middle tower is under attack.
คอมกลางได้ ไหมไม่ได้มีเสาปัก ก็เป็นฟูกู เป็นฟูกูไม่ต้องช่วยช่วยทำไม
โอ้ซับไม่ช่วย
Dire's top
เออ
ซับไม่ ช่วยโอ้
tower is under attack.
ซับไม่ช่วยจบแล้วซับ
ช่วย ช่วย
ไม่ถ้าอยู่ใกล้เมื่อกี้มึงโดน สวาปแน่ๆ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Radiant are scanning.
อันนี้ไม่อยากเข้าระยะ
อ๋อ ซื้อมาเล่นซื้อมาเล่น
ถ้าเข้า ถ้าเข้าระยะโดนแน่
เออ ถ้ามันใกล้กว่านี้มึงโดน
ตกใจหมดนึกว่าซื้อมาตีของ นี่ต่อไปเรเดียน ขอเต็มตัว เฮ้ยโหดนะโอไปไหนเนี่ย PA ก็มูลชาร์ดเหมือนเดิม แล้วก็คิดว่าจะออก BKB แล้ว มูลชาร์ดมึง 4,000 อ่ะมึงได้ BKB แล้วมึงเงินมึงเหลือตอนนี้มึงได้คอนตันอีกอันนึง ควาย มึงอยู่ประเทศไหนวะ
ได้เปรียบก็เลยแบบอยากออกอะไรขำๆไง
<laughs> มึงมาเล่นจักรวาลเดียวกันกับกูหน่อยดิ มึงจะกดเบอร์ทำไม
อ่า
โอ้เรียบร้อย เอ้า
เฮ้ยนี่ไง
<laughs>
โอ้เซนล้วนๆแล้วไปวิ่ง
โอ้ขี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 ้โอ้โหขี้อย่างเยอะ
ไอ้เหี้ยตีหกทียังไม่ขี้เลย
โอ้เราเป็นคอนตันนี่น่าจะได้นะ
<laughs>
คอนตันอย่างน้อยมันยัง25%เลย
ขึ้นเหมือนเดิมครับ TA ไปเดลลัต เพราะว่าแพ้ไฟเมื่อกี้เพราะ damage ไม่พอ ไม่ได้เกี่ยวกับเสา damage กูไม่พอเฉยๆ
หาอะไรมา ทำให้บาเดียอยู่ได้นานๆไม่งั้นก็ BKB
โอ้โห Shadow Fiend ออกของจริงจังจัด
เอาจริงเนี่ย
ฝั่งนั้นน่ะมัน
เอาจริงถ้าออกปิดตีทั้งตัวนี่ตีได้
<laughs> ไม่ออกออกทำไมเลยนี่ ออกทำไมปิดตีแต่ออก BKB นะ รู้เรื่องนะไอ้นี่
มันตันอยู่
คอนตันปิดคอนตัน BKB มูลชาดเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เซนเซนเซนเกมเซน
โอ้โห โอ้ โหยัง
โอ้โห ได้ตัวปลอมไปหนึ่ง EA
กูดาวไว้ไง
Radiant's top tower is under attack.
อ่ะไมเดนมีเอออนดิสมีชาร์ดแล้วก็มีเอตอส
อ้าวอ้าวเดี๋ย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 ว
เอา ตายแล้วนะ
ตายนะเนี่ย
เอา
เอ้า
เรียบร้อยดิ
พับจอหรือเปล่า
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยด้วย
คิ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 โอ้โห คิอย่างแรง
พับจอ
นะมึงเสียจะโดฟิลนะ
โอ้ย
นี่ไง ถ้าไม่มีสภาพกูอ่ะพวกมึงจะทำอะไรได้วะ นี่ไง ตัน อุ้ย
เรียบร้อย
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้เลือก ตัวนี้ตัวปลอมโอ้โหเอาตัวปลอมมาหลอกว่ะเชิงไอ้นี่มันหนาเว้ย
The mysteries renew me.
มาแล้วมาอ้าวชี้เห็น
อ้าว โอ้ย ไม่รู้จะตามอย่างไร
ไปไหนไอ้ เชล
โถซับมีของว่ะ ไม่เหมือน carry เรา
เอาในตอบทำไมยืนให้เขาข้าง
ซับของคอแต่คอของซับ
Dire's middle tower has fallen.
โอ้เออ
อุ้ยอุ้ย นี่ไง เห็นไหม กูมี damage มันจะเอาอะไรมาสู้ อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
warp สอง
ยังยังเรียบร้อย
warp สอง space space เกมใส่ชุดใหญ่ ไม่เป็นไรก็คลิปสูงอยู่
The only mystery is how you lasted so long.
โอ้มังกี้
อันไดโอ้โหมึงออกของจริงจังยังวะอันไดฮะกายภาพทั้งหมดก็มึงก็ออกคิมสันเหรอ มันต้องออก Moon Shard ดิ นี่คิ คิคิเพื่อนยากคิ คิโอ้โห
เออตายตายตาย
<laughs>
ตีแบบไม่เกรงใจใคร
โอ้
ตีจนตัวตาย
โอ้ โอ้ยบีบีก็มี
This'll come in handy.
เฮ้ยสนุกเกินนันเบส มันกว่าดูแมนยูเยอะ
A mysterious force.
มีอะไร หนักเข้าดูเชลซีทุกนัด ปี
อ้าว pick off TA ได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ โอ้โห เอาชัวร์จัด เฮ้ยเสา
เฮ้ย
ฮัลโหลนี่ ฮัลโหล เพื่อนเสา
โอ้ตีตายซอมบี้ตีตาย
นี่โอ้โห
ซอมบี้ตีตายแล้วนะพี่เอ
ร้อยจะโดนฟิลสาวหมัดอย่างนี้ แต่จะโดนฟิลทีมกูทำไมไม่เป็นแบบนี้บ้างวะ กูเห็นแต่ฟาร์มซ่อม นี่โอ้โหมีได้ของดี
ที่ตรงขามคนแพ้โอมิไน โอมิไนลาดพริกแน่
<laughs> เดี๋ยวไปดูผมเป็นนายร้านพริกไอ้นี่ร้านพริกหรือเปล่านี่ ไอ้นี่ ไม่มีคนเคาน์เตอร์กูเลยไปของป่าตกมึงไม่รู้หรอของป่าตก หมอให้เพื่อนมาเอาอ่านเกมมาแล้วเพื่อนก็ไม่เจอ
Dire's middle tower is under attack.
ๆไม่เอา
<laughs> ขอไม่เอาเลย
ได้เปรียบ
เฮ้ยเอา
Dire's structures are fortified.
เฮ้ยนี่ไง
Radiant structures are fortified.
นี่ ตายโอ้โหรูบิก รีเซ็ตมาอย่างดี ในส่วนของ บันไดจะปักไหมจะปักเสาไหม
กำลังจะเกิดใน5 วิ
เรียบร้อย PA มึงทำควยอะไรวะน่ะเพื่อนจะเกิดอยู่ แล้ว
Dire's middle tower has fallen. Dire's structures are fortified.
ถ้ามีเวนฟูแพ้ละ
Dire's middle barracks are under attack.
นี่ตันชิ่งเห็นไหม นี่แหละ carry
Dire's middle barracks has fallen. Dire's middle barracks has fallen.
มึงไม่เข้าตอนนี้มึงจะเข้าตอนไหนอ่ะ <laughs> ไม่เด่นอัพทาเลนมาตีให้เลยว่ะ <laughs>
Dire's bottom tower is under attack.
โอ้โหไม่เด่น อย่างเอา
Dire's bottom tower has fallen.
ไม่เด่นอย่างเอาแต่เพื่อนไม่ตาม เฮ้ย
เฮ้ยพีเอพีเอ
<laughs>
โอ้ไปโอดแวร์โอบิไนทีมนั้น
เฮ้ย GG โอ้โหนี่แหละครับ ทำไงถึง4คนจะชนะได้ ก็คือมึงซื้อของพวกนี้มึงซื้อของพวกนี้ไปยัดให้ carry ฝั่งตรงข้าม
Dire's middle tower has fallen. Dire's middle tower is under attack.
ใช่แล้ว มึงก็บอกให้ทีมมึงออกของดีๆเนี่ย
Dire's middle tower has fallen.
แถวมีแอด
Dire's bottom tower is under attack.
วิคอร์ดคำพี
มีคอดดำ PA โอ้มึงเก่งมากมั้งมึงตัวตีไกลไม่ตีเสาอ่ะ PA สัตว์ เวล PSF โอ้ย
Radiant victory!
ปิดละไอ้นั่นงอนละ
บายอาเบ PA easy โอ้โหจบเกมแล้ว easy
อะไรวะ งงวะ
ก็จบแล้วครับกับเกม 4-5
งงวะ
นี่ last pick sniper แล้วก็ออกเกมที่ sniper ออกเกมเพราะว่าเพื่อนต้องการเงินแล้วมันออกเกมให้เพื่อน
เอาวินัยพลิกไหนอะทำไมฝั่งนั้นมีแต่กายภาพ
เฮ้ยโอเปนไอ pick 2
โอ้โห
ฝั่งนี้ก็เลยบอกว่า
กายภาพสามอะตัวข้อ
พวกกูต้องกายภาพสู้
โอ้โห
ด้วย Moon Shard PA ก็ทำ damage ไป 18,000 นะครับผม 18,000 ไอชาโดฟิลหาร3หาร4เลยมั้งไอสัตว์เอ้ย ก็นี่แหละครับ how to ทำยังไง4คนให้ชนะ ก็คือมึงต้องทำให้อีกฝั่งโง่